หน่อยนี่ไม่ติดเหรอไม่ติดเหรอนี่
วิญญาณไร้ร่างอย่างนั้นเหรอดีละ เปรตพรายา ไม่ไหวไม่ได้ผลฮะ ไม่เอาไหนเลยสัปดาห์นี้ฉันไม่ได้เรื่องเลยไม่ว่าจะทำอะไรก็ล้มเหลวไปหมดไม่มั่นใจที่จะมีชีวิตต่อแล้ว เหมือนได้ยินเสียงคนทั้งโลกโห่ไล่ฉันอยู่เลย
จะซึมจ่อยแล้วนักหนาขนาดนั้นฟ้าไอ้บ้า
ดีละ หน่อยฮึบได้ ถ้าฉันเกิดใหม่ได้แล้วก็ฉันขอเกิดเป็นหอย ฉันมันเลวใครก็ได้ช่วยขุดหลุมฝังฉันที
เล่นบ้าอะไรของพวกแกอยู่ฟ้าทั้งคู่เลยติงต้อง
หรือว่าพอสัมผัสถูกผีพวกนั้นแล้วจะทำให้รู้สึกจิตตกขึ้นมา
บ้าแล้วแบบนั้นน่ะ
ฮะ ไม่ได้เรื่องเลยเจ้าพวกนี้ เป็นเพราะปกติจิตใจขาดความมั่นคงยังไงพวกนายที่ได้ถูกพวกผีประหลาดนั้นล่อลวงจิตใจเอาแบบนี้ยังไงอ่ะ ขอโทษที่หน้าด้านเกิดมาครับ
พอแล้วไฟ ให้ตายสิ